อย่างเดียว
เสรียังอยู่จะเพิ่มก็เพิ่มไป อ่า อ่า ตัดแล้วไปให้ใครคะ
เอาทั่วประเทศเลย
เอาไปเข้าออนไลน์อ่า
เดี๋ยวพี่บอกนักข่าวก่อนนะ
ให้พวกตัวเอง
เขาอะตัดทั่วประเทศ
อ่า
หมดเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามจะตัดวันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ทั่วประเทศแล้วหวยไปกองไว้ตรงไหน และจะรู้เหรอว่าอีเจ้าอีคำคนนี้คนเดิมจะได้
ผลประโยชน์คือใคร
อะ แต่ถ้าคุณตัด
ประชาชนเดือดร้อนอ่า
มาตราสามสามข้าราชการออกที่เขามีรายได้ เหลือคนหวยเสรีคุณให้เขาลงทะเบียนใหม่ ให้พวกนี้เขาลงทะเบียนใหม่แต่ที่เสรีให้เขาอยู่ปกติ อย่างนี้ยุติธรรมแต่ไม่ใช่ตัดมาตราสามสิบสามตัดข้าราชการแล้วเสรีตัดด้วยมันผิดตรงไหนคนไหนขายเกินบ้าง ตำรวจจับคุณไปตรวจดูยังไงคนนี้ขายเกินจับไปเลยยึดเลย คุณยังไม่เคยทำเลย แต่ที่คุณไปให้ลอยฟ้ามีการประกาศว่าได้หวยแล้วไปฝากคุณก็เปลี่ยนมืออยู่ดีอ่ะ ได้ยินประกาศไหม
เจ้าผีตัวเดียวกันอันเดียวกันค่ะ
ฮะแต่เราขายเองมีห้าเล่ม
ค่ะขายออนไลน์แปดสิบบาทนะคะแต่ว่าค่าจัดเก็บยี่สิบก็คือร้อยเหมือนกัน
เราไม่เคยพูดเลย
ก็คือผีตัวเดียวกันเราก็ไม่ได้ว่า
แต่เขาสามารถขอได้ฉันก็เป็นขอทานเป็น
อ่า ตัวเดียวกันค่ะตัวเดียวกัน
อ่ะแต่นี่กลับมายึดก่อนน่ะมันไม่ถูกต้องมันไม่ถูก
เอื้อประโยชน์ให้แก่ตัวเองค่ะ
ถูกไหมลุงพูดถูกไหมคุณโทรหาลุงหลายรอบเลย
ประชาชนรายย่อยเดือดร้อน ค่ะประชาชนคนคนทำมาหากินเดือดร้อนค่ะ
คุณต้องตัดสามสิบสามกับข้าราชการก่อน
ราชการนี่นี้ราชการเนี่ยตัดไปเลยค่ะ
และคุณก็เออ ถูก
เพราะว่ามสามสิบสามเนี่ยเมียเขาขายลูกเขาขายค่ะใช่ค่ะราชการอันดับหนึ่งต้องตัดเลยค่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บเดียวเดียว
คือเจ๊เท่าที่ได้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่า เออโดยหลักแล้วต้องเป็นเจ้าตัวเพราะตอนนี้น้องเห็นอ่ะจะเป็นเป็นเขียนรายละเอียดแทนเนาะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเขากำลังเขียนอยู่
ก็ยังไงแล้วเนี่ยในส่วนของการยื่นเรื่องตรงนี้เองอะค่ะจะเป็นอาเจ้เป็นเป็นตัวแทนแล้วกันเดี๋ยวถ้าเป็นได้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยต่างๆเนี่ยเจ้เป็นจะเป็นตัวแทนในการกระจายข่าวต่อไปเนาะเพราะว่าตรงนี้เองตอนนี้น้องพอเนี่ยเป็นการเซ็นแทนเนาะ ของข้อมูลแทนนะคะโดยหลักแล้วการลงชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องเจ้าตัวลงเนาะ
เรื่องคัดค้านยกเลิกบัตรเสรีของผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล เรียนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ตามที่ เดี๋ยวก่อน ตามที่คณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลแพงได้มีการประชุมวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมโดยมีมติให้ยกเลิกบัตรเสรีของผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดนั้น ซึ่งจากมตินี้ทำให้ผู้ค้าสลากได้รับผลกระทบเดือดร้อนเป็นอย่างมากเครือข่ายผู้ค้าสลากเสรีจังหวัดลำปางจึงได้ทำหนังสือเรียนมายังท่านเพื่อคัดค้านมติดังกล่าว โดยไม่ให้ยกเลิกบัตรเสรีสลากกินแบ่งรัฐบาลรายเดิมที่มีอยู่แล้ว แต่ไม่คัดค้านกรณีผู้ที่มีบัตรกดเสรีที่เป็นข้าราชการ พนักงานข้าราชการหรือผู้ลูกผู้จ้างลูกจ้าง มาตราสามสิบสามและไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรานี้ เนี่ยอย่างเงี้ยทำไม่ได้ อ่ะ สามสิบสามท่านผู้ว่าแล้วก็ข้าราชการ ต้องลงทะเบียนไว้ แล้วตัดเสร็จแล้วก็ให้ลงทะเบียนกับสลาก เมื่อก่อนนี้จังหวัดที่เป็นข้าราชการเขาตัดเลยแต่เขาไม่ยกเลิกแต่อันนี้เขายกเลิกหมดใช่และเก่าให้คงอยู่แต่ตัดเฉพาะมาตราสามสามกับข้าราชการแล้วตรงนี้คงอยู่แล้วที่ตัดไปแล้วเนี่ยก็เอาคนลงมาลงชื่อใหม่
เราจะไม่มีรายได้ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับโควต้า
ขอโทษค่ะ
ขายเขาจะได้เขา
นั่นนะครับผม
เขา เขาซื้อห้าร้อยขายห้าร้อยห้าสิบเนี่ยเขาขาดเหล็กนิ่มเลยนี่
ครับ
จะจะไปขายห้าร้อยห้าสิบดิเขาจะเอาก่อนฮะนี่
ครับผม ก็มาลอง ลองขอถามเขาดู
เอ้ยมาได้ดึงเอา